ถ้าวันนั้น เธอไม่ยื่นมือไปช่วยขอทานชราที่ทุกคนรังเกียจชีวิตของเธอคงไม่เปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ใครจะคิดว่าชายชราที่สั่นเทาอยู่ริมถนนคนนั้นแท้จริงคือมหาเศรษฐีที่ปลอมตัวมา และเขากำลังจะเปิดเผยความจริงที่ทำให้เธอพูดไม่ออกทั้งน้ำตา หญิงสาวยากจนปกป้องขอทานชรา ไม่คาดคิดว่าเขาคือมหาเศรษฐีปลอมตัวมาทดสอบ และเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ลมเย็นพัดผ่านตรอกแคบจนเศษกระดาษปลิวไหว เสียงรองเท้าแตะของหญิงสาวดังแผ่วบนพื้นซีเมนต์ที่แตกเป็นเส้นยาว กลิ่นควันรถเก่าลอยคลุ้งจนทำให้เธอแสบจมูก เธอกอดถุงผักราคาถูกแน่นราวกับกลัวว่ามันจะหลุดหาย ท้องเธอร้องเบาเพราะยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า เมื่อเดินผ่านหัวมุมซอยเธอเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งพิงกำแพงที่ลอกล่อน ร่างเขาสั่นไหวเหมือนคนหนาวจัด ดวงตาเศร้าเหลือบมองผู้คนที่เดินผ่านโดยไม่เหลียวแล หญิงสาวหยุดเท้าอย่างไม่ตั้งใจ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับถูกดึงให้เข้าไปใกล้ เสียงหนึ่งดังแทรกมาจากด้านหลัง ชายหนุ่มสองคนแต่งตัวดีเดินเข้ามาใกล้พร้อมสายตาดูแคลน หนึ่งในนั้นชี้ไปที่ชายชราแล้วหัวเราะเบา หญิงสาวรู้สึกวูบหนาวไปทั่วแผ่นหลัง เธอได้ยินเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คนแบบนี้เกะกะถนน ควรไปให้พ้นเสียที คำพูดนั้นกรีดลึกลงในหัวใจของเธอ เธอก้าวขึ้นมาขวางโดยไม่คิด แขนเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตาแน่วแน่ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงของชายสองคนนั้นตัดกับกลิ่นฝุ่นรอบตัวอย่างรุนแรง อากาศเหมือนหนักขึ้นจนเธอหายใจลำบาก อย่าแตะเขาเธอพูดเสียงสั่น ลำคอแห้งจนต้องกลืนน้ำลาย ปลายเท้าของเธอเกร็งจนเจ็บ ชายหนุ่มทั้งสองหยุดยิ้มและมองเธออย่างแปลกใจ สายตาของคนเดินผ่านเริ่มจับจ้อง เสียงกระซิบดังประปราย ความอึดอัดปกคลุมจนหญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกเงียบลงทันที ชายคนหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาใกล้เธอ ลมหายใจเขาอุ่นและน่ารำคาญ เธอรู้จักเขาหรือ เธอส่ายหัวช้าๆ ฝ่ามือจับถุงผักแน่นจนยับ แต่หัวใจเธอยังไม่ถอย ชายหนุ่มหัวเราะหยัน งั้นเธอช่วยคนแปลกหน้ายากจนแบบนี้ไปทำไม คำถามนั้นกระแทกเข้ากลางอกเธอ ความจริงง่ายๆผุดขึ้นมาในใจ เธอไม่ทนเห็นใครถูกดูถูก ไม่ว่าจะเป็นใคร เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นอับของซอยผสมกลิ่นฝนเก่าทำให้รู้สึกวิงเวียน แต่เสียงเธอยังคงชัด เพราะเขาเป็นคน ความเงียบโถมเข้ามาอย่างหนัก ชายหนุ่มทั้งสองชะงักเล็กน้อย ทันใดนั้นชายชราที่เธอปกป้องก็ขยับตัว เสียงเสื้อผ้าที่เก่าจนขาดดังฝืดกับกำแพง หญิงสาวหันไปมอง หัวใจเธอเต้นกระแทกเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ชายชรายิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นต่างจากเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง ในดวงตาที่เหมือนเศร้ากลับมีประกายประหลาด เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติจนผิวหนังเธอขนลุก ชายชราลุกขึ้นช้าๆ ท่าทางสงบนิ่งราวกับไม่ใช่คนที่อ่อนแรงเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา เขาปัดฝุ่นบนเสื้ออย่างตั้งใจ ทุกการเคลื่อนไหวดูมั่นคงและมีอำนาจลึกลับ หญิงสาวถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงหัวใจดังก้องในหูจนแทบไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง แล้วชายชราก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงทุ้มหนัก เสียงที่ไม่เหมือนชายเร่ร่อนเลยแม้แต่น้อย เธอเป็นคนแรกที่กล้ายืนอยู่ตรงนี้ คำพูดนั้นทำให้โลกของเธอหยุดนิ่ง เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไปทันที ขาของเธออ่อนจนแทบสุด ดวงตาของชายชราฉายแววที่ทำให้เธอขนลุกวาบ ราวกับเขามองทะลุทุกความคิดของเธอ เขาก้มลง ปลดกระดุมเสื้อชั้นในที่ผุพัง และดึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในออกมา หญิงสาวกลั้นหายใจ ดวงตาเบิกกว้างจนเจ็บ เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดคิดแม้แต่น้อย เขาถือซองกำมะหยี่สีดำที่ดูใหม่ผิดจากสภาพร่างกายของเขาทั้งหมด ลายปักสีทองบนขอบซองสะท้อนแสงจนหญิงสาวต้องหรี่ตา เธอรู้สึกแรงสั่นวูบผ่านปลายนิ้วทั้งที่ยังไม่ได้แตะสิ่งนั้น อากาศในซอยแคบเงียบสนิทจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง ชายชรามองเธอด้วยสายตานิ่งเยือก ราวกับกำลังอ่านทุกความหวั่นไหวในจิตใจของเธอ ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่ต่อหน้าคนที่ไม่ใช่คนธรรมดา ความรู้สึกกดดันหนาหนักบีบคอจนเธอกลืนไม่ลง แต่เธอก็ยังจ้องเขากลับโดยไม่หลบตา เขาค่อยๆเปิดซองกำมะหยี่ เสียงปลายซองเสียดสีกับนิ้วเขาดังเบาแต่ชัดเจนจนทำให้เธอสะดุ้ง ในซองมีกาดแข็งใบหนึ่ง สีของมันขาวสะอาดจนดูโดดเด่นท่ามกลางความสกปรกรอบตัว เขายื่นกาดมาให้เธอ ปลายนิ้วเขาสั่นเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ใช่อาการของคนแก่ มันเป็นความตั้งใจ เหมือนเขากำลังรอให้เธอรับมันด้วยตัวเอง หญิงสาวยืนนิ่ง ฝ่ามือเธอเย็นเฉียบแม้เหงื่อออก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสะท้อนในหน้าอก ในหัวเธอกลับตีกันวุ่นวาย เธอไม่รู้ว่าควรยื่นมือออกไปรับหรือควรถอยหนีให้ห่างจากสิ่งประหลาดตรงหน้า ชายชราพูดเบาๆ แต่เสียงของเขาทรงพลังราวกับสะท้อนในกำแพงทั้งซอย เปิดดูสิ ประโยคสั้นๆนั้นเหมือนคำสั่ง และเหมือนบททดสอบ เธอสูดลมหายใจลึกพยายามสเตดีร่างตัวเอง แล้วค่อยๆเกื้อมือออกไปรับกาด ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสผิวกาด เธอรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าแล่นผ่าน น้อยแต่คม ทำให้เธอเผลอขยับนิ้วนี้เล็กน้อย กาดนั้นหนักกว่าที่เธอคาด หนักจนรู้สึกถึงความสำคัญของมัน เธอค่อยๆพลิกดูด้านหน้า ลมหายใจของเธอสะดุดในคอ ตัวอักษรนูนสีทองจารึกชื่อบริษัทระดับประเทศ โลโก้ที่เคยเห็นตามบิลบอร์ด บริษัทที่ร่ำรวยติดอันดับต้นของเอเชีย หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แต่ชายชรามองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก สายตาที่นิ่งจนเธอรู้สึกหนาวลึกถึงกระดูก นี่มันอะไรคะเธอถามเสียงแผ่ว เสียงเธอสั่นจนแทบไม่เหมือนเสียงของตัวเอง ชายชรายิ้มมุมปาก รอยยิ้มนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวพลิกจากความเวทนาเป็นความลึกลับ กระดาษเก่าบนพื้นปลิวไหวเหมือนมีลมพัดเฉพาะจุด เธอไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือเป็นเพราะคำตอบของเขากำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง มันคือชื่อของฉัน หัวใจหญิงสาวกระแทกในอก เสียงเต้นดังก้องจนหูอื้อ ชายชราพูดต่อช้าๆ ทีละคำ แต่ละคำหนักเหมือนหินก้อนใหญ่ตกลงบนสำนึกของเธอ ฉันไม่ใช่ขอทาน ฉันไม่ใช่คนยากจนที่เห็นอยู่ตรงนี้ ฉันแค่ต้องการรู้ว่ายังมีคนที่พร้อมยืนข้างผู้ไร้เสียงอยู่หรือไม่ หญิงสาวก้าวถอยไปหนึ่งก้าวกำมือแน่นจนเล็บจิกผิว เธอพยายามบังคับลมหายใจ แต่ความจริงตรงหน้าทำให้หายใจไม่ทั่วท้อง ชายชราลูบหนวดเคราที่ดูเก่าแก่ แล้วเกื้อมมือดึงผ้าสกปรกที่คลุมไหล่ออก แต่ละชั้นหลุดออกจากตัวเขาอย่างง่ายดาย เผยให้เห็นเสื้อสูทด้านในที่สะอาดและแพงจนแสงสะท้อนจากมันทำให้เธอแสบตา หญิงสาวยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงกับพื้น ร่างกายสั่นทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว ชายชรา ซึ่งตอนนี้ไม่ดูชราอีกต่อไป ยืดตัวตรง ท่าทางของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขากลายเป็นชายสูงวัยผู้มั่นคง ผู้มีอำนาจ ผู้มีความลับที่ไม่มีใครในตรอกนี้เคยรู้ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ เสียงรองเท้าหนังของเขาดังก้องในซอยแคบ ทุกฝีก้าวทำให้ความกลัวในใจเธอเพิ่มขึ้นทีละน้อย ทั้งกลัว ทั้งสับสน ทั้งไม่เข้าใจว่าสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เขาหยุดตรงหน้าเธอ แค่ระยะเอื้อมมือ ดวงตาเขาคมจนเธอต้องหลบสายตา เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไปเมื่อครู่ หญิงสาวส่ายหน้า เธอลืมแม้แต่จะหายใจ ชายคนนั้นยิ้มช้าๆ แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา มันเป็นรอยยิ้มของคนที่กำลังจะเปิดเผยความจริงอันหนักหนา เธอเพิ่งผ่านการทดสอบที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงในตรอกเหมือนถูกปิดสวิตช์ หญิงสาวรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในที่ที่ไม่ควรยืน และตั้งแต่วินาทีนี้ เขาเอ่ยช้าๆ ชัด ทั้งอบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงสาวนิ่งงัน คำพูดของเขาก้องซ้ำในหัว เลือดในกายเหมือนหยุดไหลไปชั่วขณะ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก คอแห้งจนรู้สึกเจ็บ ชายผู้นั้นไม่ใช่ขอทานอีกต่อไป หมุนตัวกลับ ก้าวเดินไปยังมุมมืดของซอย ปลายรองเท้าหนังของเขาเสียดสีกับพื้นแตกๆจนเกิดเสียงแหลมเบา เธอเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวด้วยความหวาดระแวง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เขาหยุดตรงกระเป๋าผ้าเก่าสีซีดที่วางกองอยู่ กระเป๋าที่เธอเคยคิดว่าเต็มไปด้วยเศษกระดาษหรือขวดพลาสติก แต่ตอนนี้เธอกลับรู้สึกว่าภายในนั้นมีบางอย่างมากกว่าที่เห็น เขาก้มลง เปิดซิปอย่างช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังขึ้นในความเงียบ หญิงสาวรู้สึกขนลุกตั้งแต่ต้นคอจรส้นเท้า ทั้งหวังและกลัวในเวลาเดียวกัน เมื่อกระเป๋าเปิดออก แสงสะท้อนสีเงินวาบออกมาทันที เธอก้าวถอยโดยอัตโนมัติ ลมหายใจสะดุด มือที่ถือถุงผักสั่นจนผักแทบหล่น ในกระเป๋า มีสมุดบัญชีหลายเล่ม ตราประทับธนาคารชื่อดัง และกล่องไม้ขนาดเล็กที่ดูเก่าแก่ พื้นผิวของมันแกะสลักลวดลายโบราณ ละเอียดจนทำให้เธอรู้สึกราวกับมันไม่ควรอยู่ในซอยโทรมแบบนี้เลย เขาหยิบกล่องไม้นั้นขึ้นมา น้ำหนักของมันดูมากกว่าที่ขนาดบ่งบอก ทุกการเคลื่อนไหวของเขาช้า มั่นคง เหมือนกำลังถือสิ่งที่สำคัญเกินกว่าจะให้ใครแตะต้องง่ายๆ เขาหันกลับมาหาเธอ สายตาคมลึกจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เธอรู้สึกกลัวหรือไม่ หญิงสาวพยายามตอบ แต่เสียงไม่ยอมออก เธอได้แต่พยักหน้าเบาๆ เขายืนมองเธอครู่หนึ่ง สีหน้าเขาไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความสนใจลึกๆ เหมือนเขากำลังพิจารณาเธอทุกมุม พิจารณาอย่างจริงจัง เขายื่นกล่องไม้ให้เธอ ช้า มั่นคง เหมือนกำลังส่งชะตาของใครสักคนให้เธอถือไว้ เปิดมัน หญิงสาวส่ายหน้า เธอก้าวถอยตามสัญชาตญาณ มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฉัน ฉันไม่รู้ว่าควรรับมันหรือไม่คะ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว ระยะห่างระหว่างพวกเขาหายไปเกือบหมด เขาก้มลงเล็กน้อย เสียงทุ้มของเขากระทบใบหูเธอจนรู้สึกวูบวาบ มันเป็นของเธอแล้ว หญิงสาวชะงัก ความสับสนไหลท่วมเข้ามาเหมือนกระแสน้ำเชี่ยว เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงในสถานการณ์ที่ใหญ่เกินตัว เขาวางกล่องไม้นั้นลงบนฝ่ามือของเธอ ทันทีที่สัมผัส เธอรู้สึกถึงพลังประหลาด ความอุ่นที่แล่นผ่านผิวมือ ไม่ใช่อุณหภูมิ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนกล่องนั้นมีชีวิต เธอเงยหน้าขึ้น แล้วพบว่าเขากำลังมองเธออย่างตั้งใจ ดวงตาของเขามีประกายที่ทำให้เธอไม่สามารถอ่านความคิดของเขาได้เลย ในนั้นคือสิ่งที่ฉันเลือกมอบให้เธอเขากล่าวเบาๆ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมเหยียบคนล้มลงกับพื้น หญิงสาวรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้า เธอได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดเจนเกินไป ทำไมต้องเป็นฉันคะ ชายคนนั้นยิ้มบาง รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความหมายบางอย่างที่เธอจับไม่ได้ เขาเงยหน้ามองสุดซอยที่แสงแดดลอดลงมาเป็นเส้นยาว แล้วพูดช้าๆ เสียงเขาหนักแน่น และเต็มไปด้วยความจริงที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง เพราะฉันมองเห็นบางอย่างในตัวเธอ หญิงสาวนิ่ง หัวใจหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่ง ชายคนนั้นหันกลับมามองตรงๆ ดวงตาของเขาคมเหมือนกำลังเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครเคยได้ยิน บางอย่างที่ฉันตามหามานาน เขาหยุด ปล่อยให้ความเงียบกดทับบรรยากาศจนหนักอึ้ง แล้วเขาพูดประโยคที่ทำให้ขาของเธอแทบไร้แรง และเธอคือคนเดียวที่เหมาะสมจะรับมรดกทั้งหมดของฉัน คำว่ามรดกทั้งหมดกระแทกเข้าหูเธอเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางตรอกแคบ หญิงสาวยืนนิ่ง ลมหายใจหายไปจากอก เธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเอียง เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะล้มทับเธอ ฝ่ามือที่ถือกล่องไม้สั่นจนแทบหลุด เธอกอดมันไว้แน่น แต่สายตายังจับจ้องเขาอย่างไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน คุณ คุณพูดอะไรนะคะเสียงเธอสั่นเกือบไม่เป็นคำ เขาไม่ตอบทันที เขาเพียงยืนมองเธอ นิ่ง เหมือนกำลังให้เวลา เหมือนต้องการให้เธอซึมซับคำพูดนั้นจนถึงกระดูก เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาทาบลงบนตัวเธอ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองมาก เธอไม่รู้ว่ามันคือพลังของเขา หรือความจริงที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอ ฉันตามหาคนที่จะรับตำแหน่งของฉันต่อเขาพูดช้า เสียงของเขาหนัก และเต็มไปด้วยความตั้งใจ หญิงสาวหลุบตาลงมองกล่องไม้ในมือ ผิวของมันอบอุ่นราวกับหายใจ เธอไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรเลย ทำไมต้องเป็นฉันคะ เสียงของเธอแผ่ว เหมือนไม่กล้าถาม แต่จำเป็นต้องรู้ ชายผู้นั้นมองเธอ ดวงตาเขาไม่ได้ดูน่ากลัว แต่ลึก ลึกจนเหมือนมองทะลุชั้นความคิดของเธอ เพราะเธอเลือกที่จะช่วยคนที่ไม่มีใครช่วย ทั้งที่เธอเองก็แทบไม่มีอะไรเลย หัวใจเธอเต้นแรง ทั้งอาย ทั้งสับสน ทั้งหวาดกลัวต่อความจริงที่กำลังเปิดออก เขามองซอยรอบตัว มองกำแพงแตก มองถุงผักราคาถูกในมือเธอ มองเสื้อซีดที่ตะเข็บหลุดของเธอ ฉันเห็นชีวิตของเธอในตอนเดินมานั่งในซอยนี้เขากล่าว ฉันเห็นว่าเธอทำงานหนัก อดทน และยังมีหัวใจที่ไม่ปิดตาต่อความทุกข์ของมนุษย์คนอื่น หญิงสาวเม้มปากจนเจ็บ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังไหลบ่าจนหายใจไม่ทัน เขาเกื้อมมือมาจับกล่องไม้ที่อยู่ในมือเธอ แต่เบาๆ ราวกับปลอบ ฉันปลอมตัวเป็นขอทานมาเกือบเดือน เพื่อทดสอบคนในเมืองนี้ มีหลายคนที่มองผ่าน มีหลายคนที่เหยียบย่ำ มีหลายคนที่เกลียดฉันเพียงเพราะฉันสกปรก เขายิ้มจางๆ แต่ในรอยยิ้มนั้นมีความเหนื่อยล้าซ่อนอยู่ แต่มีเพียงเธอ ที่กล้าเดินเข้ามาช่วยทั้งที่ไม่รู้จักกันเลย หญิงสาวหลับตาแน่น น้ำตารื้นขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะทุกอย่างมันหนัก หนักเกินกว่าชีวิตธรรมดาของเธอจะรับได้ง่ายๆ เธอสูดลมหายใจ สั่น แน่น เหมือนลมหายใจทั้งโลกยังไม่พอให้เธอใช้ ฉันยังไม่เข้าใจค่ะ ว่าคุณต้องการให้ฉันทำอะไร ชายผู้นั้นมองเธอตรงๆ สายตาแน่วแน่จนเธอต้องกลั้นลมหายใจ ฉันกำลังจะประกาศถอนตัวจากบริษัท ฉันต้องการผู้สืบทอดที่มีหัวใจ ไม่ใช่แค่ความฉลาด ไม่ใช่แค่ความร่ำรวย แต่ต้องมีหัวใจที่รู้จักเห็นคน เขาเอ่ยช้า แต่ละคำเหมือนมีน้ำหนักมหาศาล และฉันเลือกเธอ หญิงสาวรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เธอก้าวถอย โลกหมุน เธอหอบหายใจ ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะความจริงที่เขาเพิ่งบอกนั้นใหญ่เกินไป ฉัน ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคะ เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก ฉันไม่มีเงิน ไม่มีการศึกษา ฉันไม่มีอะไรเลยสักอย่าง เขาส่ายหน้า ชา มั่นคง ไม่จริง เขาเดินเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอได้กลิ่นโคโลนจางๆที่ถูกกลบด้วยกลิ่นเสื้อผ้าขาดขาด กลิ่นที่บ่งบอกตัวตนที่เขาพยายามซ่อน เธอมีสิ่งที่คนรวยมากมายไม่มี เขาเกื้อมมือมาวางบนกล่องไม้ที่เธอถือ นิ้วเขาแตะปลายนิ้วเธอ ทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย เธอมีหัวใจที่ซื่อสัตย์และความกล้าที่ไม่หวังผลตอบแทน เขามองตรงเข้าไปในดวงตาเธอ นิ่ง ชัด เหมือนกำลังมอบคำตัดสินสุดท้าย สิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นจะพิสูจน์ว่าเธอเกิดมาเพื่อมากกว่าชีวิตที่เธอเคยรู้จัก หญิงสาวมองกล่องไม้ในมือ รู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆจากภายใน ไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกจริง หรือเป็นเพราะเธอกลัว ลมหายใจเธอหนักขึ้น คอแห้ง ฝ่ามือเปียกเหงื่อ หัวใจเต้นจนเจ็บ ด้วยมือที่สั่น เธอค่อยๆเลื่อนนิ้วไปที่ตะขอเล็กๆของกล่องไม้ กดเบาๆ คลิกหนึ่งดังขึ้น ก้องในความเงียบของซอย และปล่อยความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดให้เผยออกมา หญิงสาวค่อยๆเปิดฝากล่อง แสงสีอ่อนส่องออกมาราวกับมีชีวิต เธอกลั้นลมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนทั้งร่างสั่นตามจังหวะ ภายในกล่อง มีเพียงกุญแจสีทองหนึ่งดอก และจดหมายที่พับอย่างประณีต แผ่นกระดาษดูเก่าเพียงเล็กน้อย แต่ลายมือบนมันชัดเจนและหนักแน่น เธอหยิบจดหมายขึ้นมา กระดาษสั่นเบาๆในมือเธอ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลมหรือเพราะหัวใจที่เต้นแรงเกินไป เธอค่อยๆคลี่มันออก แล้วเริ่มอ่านทีละบรรทัด นี่คือกุญแจไปสู่ชีวิตใหม่ของเธอ กุญแจที่เปิดประตูสำนักงานของฉัน และเปิดประตูอนาคตของเธอ หญิงสาวชะงัก มือเธอสั่นจนเกือบปล่อยกระดาษร่วง เธอจะเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างที่จำเป็น เธอจะได้รับการสอน การฝึก โอกาส และอำนาจในการเปลี่ยนชีวิตของคนอื่น เหมือนที่เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันในวันที่ฉันปลอมตัวเป็นคนไร้บ้าน น้ำตาเธอหยดลงบนขอบกระดาษ เธอเช็ดมันออกอย่างลนลาน ไม่อยากทำให้จดหมายเปื้อน แม้จะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้ เธออ่านบรรทัดสุดท้าย ลมหายใจเธอสะดุดไปหนึ่งครั้ง ถ้าเธอยอมรับ ให้มาพบฉันพรุ่งนี้เช้า บนตึกสูงที่สุดของเมือง ฉันจะรอเธอบนชั้นดาดฟ้า จดหมายจบเพียงเท่านั้น แต่ความหมายของมันใหญ่เกินกว่าจะอธิบาย เธอก้มมองกุญแจในกล่อง มันหนัก หนักจนรู้สึกเหมือนมีความรับผิดชอบของโลกทั้งใบซ่อนอยู่ในนั้น ชายผู้นั้นมองเธอเงียบๆ ปล่อยให้เธอใช้เวลาตัดสินใจ หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ปล่อยออกช้าๆ ลมอุ่นไหลผ่านหน้า เสียงในซอยกลับมาอีกครั้ง เสียงลม เสียงคนเดิน เสียงชีวิตธรรมดาที่เธอคุ้นเคย เธอกำกุญแจแน่น ราวกับกำชะตาใหม่ไว้ในมือ เธอเงยหน้าขึ้น สบตาชายที่ครั้งหนึ่งเธอคิดว่าเป็นเพียงขอทานในซอยมืด ฉันจะไปคะ คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่เป็นคำตอบที่เปลี่ยนทุกอย่าง ชายผู้นั้นยิ้ม รอยยิ้มนี้ต่างจากทุกครั้ง เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน โล่งใจ และเต็มไปด้วยความหวัง เขาพยักหน้า แล้วหันหลังเดินออกจากซอย ทิ้งเธอไว้ท่ามกลางแสงแดดช่วงบ่ายที่ส่องลอดลงมา เหมือนแสงนั้นกำลังเปิดเส้นทางใหม่ให้เธอ หญิงสาวยืนคนเดียว กุญแจสีทองในมือ กล่องไม้อยู่แนบอก ลมพัดเบาๆ ผมเธอไหวตามแรงลม ในดวงตาเธอ ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความกล้า ความไม่มั่นใจเริ่มเปลี่ยนเป็นความตั้งใจ และความมืดมนที่เคยปกคลุมชีวิต ค่อยๆถูกแสงภาพอนาคตใหม่เข้ามาแทนที่ เธอสูดลมหายใจ เงยหน้ามองฟ้าสูงเหนือปลายตึก พรุ่งนี้ คือวันที่เธอจะก้าวขึ้นไปยังที่ที่ไม่เคยฝันถึงมาก่อน และเป็นวันที่โลกจะเริ่มรู้จักผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งมีเพียงหัวใจที่ไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ด้วยกัน แต่ตอนนี้ เธอกำลังจะมีอนาคต มีพลัง และมีโอกาสที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หญิงสาวเดินออกจากซอย ทิ้งเงาเก่าๆไว้ข้างหลัง พร้อมกุญแจชีวิตใหม่ในมือ เรื่องราวของเธอไม่ได้จบลงที่นี่ แต่มันกำลังจะเริ่มต้นอย่างแท้จริง บนความหวัง บนความกล้า และบนเส้นทางที่เธอเลือกด้วยหัวใจของตัวเอง